เปิดศึกฟุตบอลยุวชนหาดทิพย์คัพครั้งที่เก้านะคะซึ่งหาดทิพย์ค่ะเขาจัดการแข่งขันฟุตบอลยุวชนหาดทิพย์คัพครั้งที่เก้ารวมสิบแปดทีมลงสนามฟาดแข่งรอบชิงแชมป์ภาคใต้ค่ะ ที่สนามกีฬาติณสูลานนท์จังหวัดสงขลานายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลยุวชนหาดทิพย์ครั้งที่เก้าเหนือชัยชนะคือมิตรภาพและความสุขโดยมีนายดำรงรักอภิบาลสวัสดิ์รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการอาวุโสบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนนายณัฐพัฒน์ชุ่มทองเฉิดบำรุงเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลารวมถึงหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนองค์กรประชาชนกองเชียร์จากโรงเรียนต่างๆเข้าร่วมพิธีเปิดแล้วก็ให้กำลังใจในการแข่งขันคู่เปิดสนามคึกคักเลยค่ะ
อืม
ซึ่งการแข่งขันคู่เปิดสนามเนี่ยเป็นศึกดวลแข่งของการพบกันระหว่างโรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็โรงเรียนสตรีพัทลุงค่ะ
จุดเริ่มต้นของโครงการการแข่งขันฟุตบอลยุวชนหาดทิพย์คัพเกิดขึ้นจากแหลกพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะร้อยตรีไพโรจน์รัตนกุลอดีตกรรมการผู้จัดการก็ได้เล่ภาพข่าวเหตุการณ์โรงเรียนถูกเผาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะก็เลยจัดให้มีการแข่งขันฟุตบอลกีฬาที่ชื่นชอบในพื้นที่ขึ้นเป็นตัวประสานความรักความสามัคคีความผูกพันระหว่างโรงเรียนครูผู้ปกครองแล้วก็ตัวเยาวชนด้วยกันเองทางนี้เนี่ยพอสถานการณ์สงบค่ะฟุตบอลเยาวชนหาดทิพย์ค่ะก็ได้ถูกสร้างต่อแล้วก็พัฒนารูปแบบการแข่งขันเพื่อเตรียมนักฟุตบอลสู้นักฟุตบอลอาชีพภายใต้แนวคิดว่าเหนือชัยชนะคือมิตรภาพแล้วก็ความสุขค่ะโดยจากจุดเริ่มต้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะก็เป็นห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ในหนเทกาหนนี้ค่ะก็ได้เพิ่มอีกเซจังหวัดโซนอ่าวไทยรวมเป็นเก้าจังหวัดก็คือสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพัทลุงนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีและก็ชุมพรนะคะซึ่งหาดทิพย์ค่ะก็ตั้งใจขยายพื้นที่ให้ครบทั้งสิบสี่จังหวัดนะคะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะมีนักฟุตบอลที่ผ่านรายการการแข่งขันของยุวชนหาดทิพย์ค่ะแล้วก็มีโอกาสได้ก้าวไปสู่การเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยแล้วก็ในสโมสรชั้นนำของประเทศไทยด้วยเหมือนกันค่ะ
เรียนว่าเราคาดหวังในเรื่องของกีฬานะครับให้จะเป็นตัวสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับเด็กของเราทั้งโดยเฉพาะเด็กทั้งเชื้อชาติและศาสนาที่แตกต่างกันนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชนแล้วในสังคมแล้วเนี่ยเรายังสร้างนักกีฬาซึ่งขึ้นไปถึงระดับทีมชาติในปัจจุบันนะครับมีเด็กจากจังหวัดสตูลซึ่งณปัจจุบันติดทีมชาติแล้วก็มีทีมสโมสรชั้นนำในประเทศนะครับได้มาคัดเลือกตัว ตัวนักกีฬาจากการแข่งขันของเรานะครับไปไปอยู่ในพื้นในไปอยู่ในสโมสรชั้นนำไม่เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับหรือไม่ใช่โรงเรียนที่เป็นมีชื่อเสียงด้านกีฬาฟุตบอลอย่างเช่นกรุงเทพคริสเตียนนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นความคาดหวังของเราก็ยังคิดว่าเราจะสร้างนักกีฬาที่มีความสามารถและมีความรักความสามัคคีในพื้นที่ต่อไปครับ
สำหรับการแข่งขันในครั้งที่เก้าค่ะก็ได้พัฒนารูปแบบแล้วก็ระเบียบการแข่งขันกีฬาฟุตบอลใช้กติกาการแข่งขันและก็ทีมกรรมการตัดสินจากสนามกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เอฟ เอ Thailand และก็ใช้สนามกีฬาติณสูลานนท์สนามประจำจังหวัดสงขลาที่ได้รับการรับรองจากสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย เอ เอฟ ซี สนามมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาและก็สนามฟุตบอลสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเมืองสงขลาในการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ค่ะ
โดยทีมแชมป์รายการยุวชนห้าทิพคัพนะคะครั้งที่เก้าจะได้รับถ้วยเกียรติยศจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์พร้อมเงินรางวัล สามหมื่น บาท และก็ได้รับทริปพิเศษในการได้เปิดประสบการณ์กับสโมสรชั้นนำของประเทศไทยเป็นสมาชิกห้าทิพจูเนียร์คลับทั้งทีมเลยนะคะแล้วก็รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมจะได้รับสิทธิพิเศษข่าวคลินิกฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษด้วย
อืม อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีรางวัลอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลมารยาทดีเด่นรางวัลดาวซัลโวและก็รางวัลผู้ฝึกซ้อมยอดเยี่ยม
ค่ะ
ทางนี้นะคะก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดนะคะผ่านความเคลื่อนไหวแล้วก็จะอัปเดตการแข่งขันผ่านแฟนเพจฟุตบอลยุวชยุวข้อไทยค่ะฟุตบอลยุวชนห้าทิพคัพค่ะ
นี่นะคะเกินกับเนี่ยยังไม่จบนะก็คือจะไปสิ้นสุดวันที่สิบแปดกันยายนนี้นะคะใครอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะก็สามารถเดินทางไปให้กำลังใจกับน้องๆได้นะคะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าบรรยากาศวันเปิดงานของด้า
ค่ะ
ฝนตกลงมาเลยทีเดียวแต่ว่าน้องๆก็ไม่ย่อท้อนะเพราะว่าเฝ้ารอกับกิจกรรมนี้มานานมาก็เลยอยากจะไปแข่งขันกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม อย่างที่บอกมีรางวัลหลากหลายเลยนะคะที่จะให้น้องๆได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันค่ะ
ค่ะ